ทนายตั้มเตรียมพาหนุ่มกรรชัยและแจ๊สชวนชื่นเข้าดำเนินคดีกับบังแจ็คครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ย Facebook ของทนายตั้มได้มีการเคลื่อนไหวนะครับว่าเวลา ห้าโมงเย็นของวันนี้ สิบ เมษายนกำลังจะพาพี่หนุ่มกรรชัยและพี่แจ๊สชวนชื่นนะครับเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับบังแจ็คในหลายข้อหานะครับคือบังแจ็คเนี่ยก่อนหน้านี้เขาได้มีการโพสต์ Facebook เอาไว้นะครับเป็นเพจของเขาชื่อว่าแจ๊สปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก เอฟ ซี วี สอง ใช้ชื่อนี้นะฮะแต่เป็นเพจของบังแจ็คนะครับก็เป็นรูปมือถือปืนอยู่แล้วมีการเขียนข้อความข่มขู่พี่หนุ่มนะฮะอารมณ์ประมาณว่าระวังไว้ระวังโดนปืนอะไรประมาณนี้ก็เป็นการข่มขู่อย่างชัดเจนนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะฮะพี่หนุ่มเองก็คงแบบเห็นแล้วนะฮะแต่พี่หนุ่มก็บอกว่าไม่ได้กลัวอะไรแต่เรื่องของความผิดก็ส่วนของความผิดก็เดี๋ยวทนายตั้มเนี่ยเดี๋ยวจะพาพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยไปแจ้งความรวมถึงการใช้ชื่อของพี่แจ๊สด้วยนะครับก็มันมีคำว่าแจ๊สปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กอาจจะทำให้ชื่อวงของพี่แจ๊สเองเสียหายรวมถึงตัวของพี่แจ๊สเองด้วยนะครับตรงเนี้ยก็เดี๋ยวรอดูว่าทางทนายตั้มจะแจ้งข้อหาอะไรกับบังแจ็คนะครับแต่ทางบังแจ็คเองเนี่ยเขาก็มีการแจ้งข้อหาทางพี่หนุ่มเหมือนกันนะฮะเขาโพสต์ Facebook เอาไว้นะครับว่าทางพี่หนุ่มเนี่ยมีพฤติกรรมแบบชี้นำชี้นำสังคมนะฮะบทบาทในการเป็นพิธีกรในรายการโหนกระแสเมื่อตอนที่คุณเต้เนี่ยไปออกรายการก็มีการพูดถึงบังแจ็คอยู่เหมือนกันนะฮะตรงเนี้ยก็ต้องรอดูนะครับว่าทางบังแจ็คเองเนี่ยเขาจะเอาข้อหาอะไรมาเอาผิดทางพี่หนุ่มกรรชัยนะครับอ้าวทุกคนคิดยังไงก็คอมเมนต์มานะครับพี่หนุ่มหรือว่าบังแจ็คฮะสรุปอยู่ทีมไหนกันเนี่ย